พี่น้องมาพบกับสองสาวแคปากเซ่คือเก่าเนาะวันนี้สาวแคปากเซ่สิพาพี่น้องไปงมหอยนะพี่น้อง แต่ว่าแม่สาวแคไปเลยเนาะกับสมาชิกก็ไปเป็นที่เรียบร้อยสาวแคก็สิย่างไปน้ำลังท่านผู้ชม ไปงมหอยนำกันเลยเนาะสาวแคสิพาท่านผู้ชมไปงมหอยนำกันเลยนะพี่น้อง ไปเบิ่งหมองงมหอยกันเลยนะพี่น้องว่า สิเป็นจังไดเนาะ น้ำร้ายบ่หรือว่า สังสาวแขกอะเคยแต่ไปแต่เยื่องเขียดกลางคืนเนาะพี่น้องแต่กลางเว้นบ่เคยไปจักเทื่อไปเบิ่งไปซอบน้ำกันเลยว่างมหอยสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องก็เลยก็มาหอดบ่งมหอยเลยเนาะแต่ก่อนแท้เนี่ยก็สิเป็นหนามเต็มเนาะพี่น้องนี่ แต่ตอนนี้เขาจะเฮ็ดหน้าแสงเนาะเขาจะเฮ็ดหน้าอยู่ข้างบนพุ่นเนาะ เขาจะเฮ็ดหน้าแสงพี่น้องพูดเห็นเมียแล้วพุ่นเห็นร้านเห็นหยังเต็มอยู่เนาะพี่น้อง ไปวันนี้ตามไปเบิ่งไปซอบน้ำกันไกลๆกันเลยเนาะ ว่างมหอยสิได้หรือบ่ได้เนาะ สักแค่กะตั้งแต่ลงมากำลังมางมหอยเลยพี่น้องสักแค่ยานปิ้งพี่น้องทาปิ้งครบสักแค่นี้จักเสียจังได โอ้ปิ้งครบนี่สักแค่แบบ ยานแห้งพี่น้อง ยานปิ้ง แต่ขนาดตอนเฮ็ดหน้าปิ้งครบสักแค่ยังหายเลยเนาะแต่ตอนนี้ปิ้งครบจักเสียใจนอนเกือก ไม่ไพ่ออกหายไม่ได้คนยานปิ้งมานำกันเนาะพี่น้อง ไปงมหอยนำกันเลย ไปเบิ่งหอดตอนหอดแม่สักแค่เลยพี่น้อง นี่พี่น้องมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่สักแค่ก็งมหอยอยู่พี่น้อง <laughs> พกยานปิ้งนะแม่ระวังปิ้งครบเด้อสักแค่แห่งยานปิ้งนะพี่น้องไปสักแค่ก็สิเตรียมลงละ
ลงมาเตะอ่ะ
ห้ามปากเด้อ
มาคุณจะ
บางสักแค่ใส่สองเอื่อยมาบ่คิดว่าสิได้มางมหอยพี่น้อง เดี๋ยวสักแค่สิให้เบิ่งไปยะๆทั้งหมดนะพี่น้อง
ได้แม่ถึงน้อง
แต่ก่อนน้ำร้ายบัดนี้เขาจะเฮ็ดหน้าแสงก็เลยน้ำบ่ค่อยมีพี่น้อง
โอ้ตังคนนะเออ หัวมันอยู่ตรงไหนหัวคนหนึ่ง โอ้โอ้โอ้สาวแล้วมันจะแค้นมันจะแค้นเราสิมุ้ยหัว
มีบ่แม่ เขางมทางไหนเขางม
โอ้ยผมมองช่องสุด
โอ้ยซีกเลิกพุ่นเขางมตื่น
โอ้ เขางมสิเลิกๆยานปิงนะ
ไอ้ก็งมตื่น
ปิงบ่ครบบ่
โอ้ยมันอย่านี่คนที่
ปิงร้ายบ่
นี่นะ
กินมากกว่า
โอ้ยความฝันความบุญเขาขนาด ไหลดู
พี่น้องเขาว่าให้ไปงมเลิกๆเนาะจังสิมีพี่น้องเดี๋ยวสักแค่สิย่างไปทางเลิกๆยานปิงพาพี่น้องสักแค่สิลงงมหมองนะ โอ้ แม่ลมละ โอ้ลมเลยพี่น้อง
บ่ได้นี่คือว่าเรา
ลมขนาดโห
ได้กินดอก
พี่น้อง ต้ม
กวนในช่วงที่
โอ้สีต้มคักอันนี้เด้อโอ้เข้มข้าวสีต้ม
นายพมเอ้ยหนาวจะบอก ว้าว
ใน ลูกไม้จะทิ้งเมื่อบ้านเลยเนาะ ไป ขอมานางบางสักครั้ง
นี่มาเล่าดี น้องคอย ไม่จะหมายมาตู้
โอ้ป้าโคเยียเดิน
แต่ กลัวขาตกกลัวขาหลงอะนะ นี่น้ำใบใหม่
เยียเดินว่าก็เด็ก
อยู่น้ำใบใหม่เนี่ย
เด็กก็โทร
มาเลยยันเป็น
จะพี่
อยู่น้ำใบใหม่
ฮะ ไม่พูดกันเลย
น้ำมันน้ำใบใหม่
นี่
มันหอมหอม
ไปเยียเดินว่าก็
ขวัญมาจากกับคุณขวัญ เขาคือด่าหมาเลย
ไม่อ่านเด็กไงล่ะ
น้ำมันใบใหม่ อยู่น้ำใบใหม่ หัวนั่น
จับ
มันไปยังงอมาไป
ผมไม่อ่านเปียกดอกขยันปีนโหเขาว่าบุไม่แพนนะ
ไปเลย
ลงมาแม่แพนเขาว่าบุไม่ปีน เพลงขวัญ
ไว้มาต้องลองคืออันไหนเช้าไว้ใช่ค่ะ เมาเด้อ
พูดลงมาลงมีทวน
จับใบใหม่ละมันไม่ง่ายแน่เอ้ยก่อนค่ะ จริงแล้ว
เสียเปียก
เงาก็มาถึก
โอ้สอนก่อน
นะเพิ่มช่ำคนเตี๋ยไปละ
สอนก่อน
เพิ่มฉันเตี้ย
ใหญ่ ใหญ่ งามเลย
แค่แอน เสียเงาที่มันเคยชอบอ่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปสักอย่าง
ว่าถ้าผู้ชมมันคือละมันคือยังไง
โอ้ยมันถูกเลยมั้งเขาคอยโง่เพิ่นจะไปบวกบวกมั้ง
มันก็เป็นใบใหม่
อย่างวัน ลงมาหาคน
ก็คือหอยเลยนะ โอ้ยว่าทำไมเหนื่อย
ไปล้างอ้าวเว้ย
ไม่จะมาอันนี้ มาค่อยเสีย
อ้าว
ไม่หอยแล้วคนมันจะมาอันนี้
พี่น้องสักแค่ไปอันนี้มาเลยถือว่า กลัวสิได้หอยนะพี่น้องแม่สักแค่ โอ้บางกี่ต้มลมขนาดนะพี่น้องไป สักแค่กับสิไปงมเธอพูดเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆน้ำกันอีก โอ้หอยกับบ่ค่อยมีพี่น้องห้าอย่าง กลัวสิได้กินหอยกลัวสิได้ลูกนึงค่ะพี่น้อง โอ้ ขวัญจะบ่ต้องลงสาวมา เผยแพนมาเผย เดี๋ยวเหยียบใหม่ใหม่ก็ลาย เอาพี่น้อง เมียสักแค่เจ็บแอว
ยัง ไปปี
อีหยังหันลามาอีหยังหันละ
ว่าที่ห่วงบ่เลย
มาอีหยังหะ
ปากว่ามา
หมกว่าหมดพี่น้องเออแสบบ่ ให้พี่น้องเบิ่งนะไกลๆหมกว่าหมดพี่น้อง ปวดแม่สักแค่ลองขี้ต้มพี่น้อง
วาย
เมื่อยเมื่อย
เอาพูดนั่งพูด
เขินไว้บ่แม่
คนบอกเดี๋ยวเอาถ้วยนึง
นั่ง
โอ้สักแค่เองยังบ่ไหวนะ
หลายคนเอาถ้วยนึงก็ไม่ได้ ไม่ค่อยลองมาลองมัด
ไปซอยดึงไม่ใหญ่นี่ล่ะ
ไปเคยมัด
นี่ได้ห้อยสำเร็จแล้วพี่น้อง
ต่อคน
ไปสักแค่กับสิพาพี่น้องไปง่อมทั้งผลต่อเนาะ ไปตามไปเบิ่งไปสอบน้ำกัน
ไอ้ลมเลยล่ะเนี่ยกูตาสูงเว้ย
มันก็ลมสิละแม่ ของเขาดูดเอาหนามมดแหละดินมันก็ลม
ป้องคอนห้อมนั่นนี่ล่ะ ถือมาของได้ตกน้ำนะ มาป้องเพละ หาบัง
มาลงนี่ต่อลงนี่ต่อ
ใหม่พลไม้ใหม่พลหอย
นี่นะมันโมเมนต์มัน
ไปพี่น้อง
ไม่ใหม่ไม่
ไปพี่น้องสักแค่สีลงไปละ
ไม่ได้เขาหลอกนะผมเอามาอย่างครับ
ว้าวพี่ตก
ทำไม น้ำบอกตาเนาะ น้ำบอกเธอก็ไม่หอย หอยดูใช่หมดหอย หอยบุงหน้าถกไม่หน่อย ไปเรื่อยเรือหอยเรือไหล
ปกติมันทำที่เอานะหอยมัน
ใช่ค่ะ มาขวาน
มันยายให้เขาบ่อยใส่สอง
หอยจูบบุงอ๋อน้ำหอยหัวยังสีดิ่งนะ
ได้แล้วให้
หัวได้ มันหวยนี่ละ
พี่น้องตอนนี้ก็งมห้อยมาเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง มายังทันหอดเทือนหรอกแต่ว่าออกจากอันนี้ได้น้อยเดียวพี่น้อง
โอ้คอยบ่ได้ตอนขอใส่ไป เลย
สิเป็นห้อยใหญ่ห้อยเชอรี่เนาะพี่น้องแต่อันนี้ก็สิเป็นห้อยจูบเนาะ แต่ว่าก็สิขืนไหวพี่น้องปิงครบแม่สักแค่ <laughs> สักแค่ก็เป็นคนยานปิงแม่ก็เป็นคนยานปิงเนาะแต่ว่าสักแค่ก็ยานจนสั่นเลยสักแค่ก็จำเป็นแล้วแม่ก็จนสิหล่มตกขี้ตมเนาะพี่น้องเพราะว่าเรายานปิงแห้งขี้ตมก็ลมเพียงหุกเขาไปได้พี่น้อง แต่แม่ก็ยานปิงแห้งเนาะแม่ก็ลมพุบลมผับครบสองโตไปได้พี่น้องสักแค่ก็ดึงออกโอ้ยสักแค่ก็สิหายสิหองยานด้วยกันเนาะ แต่ว่า จะได้อีเมียแล้วก็เถ่าเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ บอกว่าหมดไปเด้อไปเด้อไปเด้อเมื่อเด้อ
ใส่อีโน่อันไหน
เออพี่น้อง
เศร้าเศร้าเศร้าแล้วไปหูแกคือดอก
หมดไปจักเถื่อ
โอ้ไม่ใหญ่เขา
ไปจะได้ไหมคะไปจะได้ปิงครบ
ยายเขาสิคอนยินบ่ยาย
เออเขาให้ลัดคอนผู้เจ้าคอนผู้เจ้าคอน
เป็นจะได้ไหมปิงครบ
ไปครบเต้นเต้นสองเต่า
ปิงครบจักโต ยานแห้งเหรอ